สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูว่าป้าเอมี่จะพาไปไหนนะคะ วันนี้ป้าเอมี่จะพาไปวิ่งที่ สวนข้างนอกนะคะ สวนมันมันจะเป็นสวนของคนสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาทำสวนแล้วเราก็ไปดูกันนะคะว่า ป้าเอมี่จะชอบไปซื้อผักนะคะแถวนั้นนะคะไปช่วยชาวสวนเขานะคะ วันนี้ก็จะเตรียมไปก็มี เศษเหรียญนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อผักเราไปดูกันว่าเราจะได้ผักอะไรมานะคะเราจะมาทำกับข้าวกินกันนะคะ โอเคเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะพร้อมค่ะ อันนี้สวนเจ้าแรกหมดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรเลย เราจะไปดูสวนเจ้าที่สองกันนะคะ ว่า สวนนี้จะมีอะไรจะเน้นมะเขือไอ ฟักทองค่ะ สวนนี้เขาปลูกฟักทองเยอะ ฟักทอง กับ มันฝรั่งแต่เราไม่เอาค่ะ เพราะเราไม่มีเมนูฟักทองเห็นไหมคะ สวนเขาปลูกเยอะเลย สวนฟักทอง บ้านที่ป้าเอมี่อยู่นะคะเป็นหมู่บ้านรีเฮนนะคะ ตรงบริเวณนี้เป็น ที่ป้าเอมี่ออกมาเดินออกกำลังกายทุกวันนะคะ อากาศดีค่ะ เดินออกไปสวนข้างหน้านะคะจะมีสวน ที่เขาปลูกผักนะคะปลูกปลูกผักโดย ผักพื้นบ้านเขานะคะเราก็ไปดูว่าเราจะเอาผักอะไรไหมนะคะแล้วก็ไปดูวิธีการจ่ายเงินของเขานะคะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ เขาขายผักเขาจะไม่มานั่งเฝ้านะคะที่นี่ เราดูค่ะ วันนี้ก็จะเหลือ แตงกวา มะเขือเทศพันธุ์นี้ทำสลัดอร่อยนะคะ แล้วก็ พริกสด นะคะเรามาดูราคากันเลยนะคะ มะเขือเทศ อันนึงก็คือสี่ฟรังเขาเขียนราคาไว้นะคะ มะเขือเทศสี่ฟรัง Bohnen ไม่มีนะคะ Bohnen ก็คือถั่วนะคะ อะไรเนี่ย กัวแก่กัวแก่ก็คือแตงกวานี่นะคะแตงกวานี่ก็คือสามฟรังนะคะ สามฟรัง ซุกินี่ไม่มีนะคะ อุตส่าห์จะมาเอาซุกินี่ ไม่มี นี่แหละค่ะ เวลาเรามานะคะ เรามาสวนไว้หยอดนะคะ ไว้หยอด เวลาเราซื้อราคาเท่าไหร่เขาก็จะบอกเราเนาะ อ่า สมมติว่าเราเอาสองฟรังก์กัวเก้เนี่ย เออสามฟรังก์แล้วก็หยอดใส่นะคะ หยอดใส่ไปเลยเขาก็จะมีถุงบริการด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราต้องเอาเงินมาพอดีนะคะ ต้องใครจะมาก็คือเตรียมเหรียญมานะคะ โอเคไปดูสวนมีซุเกตตี้ได้แล้วหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศของเขามะเขือเทศนี้อร่อยมากเลย ไปทำสลัดอร่อยนะคะ แล้วก็จะมีองุ่น ห้าร้อยกรัมองุ่นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ องุ่นองุ่นมันเท่าไหร่อ่ะห้าร้อยกรัม อ๋อสองฟรังก์สองฟรังก์เองเนี่ย ไม่แพงค่ะ แต่ดูก่อนลูกมันน่ากินไหม โอเค อันนี้ก็จะเอาซุเกตตี้นะคะหนึ่งฟรังก์หนึ่งฟรังก์ โอ้ไม่มีหนึ่งฟรังก์เลยอ่ะ มีก็ได้แล้วนะคะ กัวเก้แตงกวากับซุเกตตี้เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกันเลยนะคะ <laughs> เราก็มาซื้อช่วยชาวสวนกันนะคะ ป้าเอมี่ก็พามาดูแล้วนะคะว่าสวนของชาวสวิตเป็นยังไงนะคะเขาก็จะปลูกง่ายๆนะคะทำง่ายๆเหมือน อ่าเป็นการปลูกผักในในช่วงฤดูร้อนของเขานะคะ <laughs> ก็ได้ มาซื้อนิดหน่อยนะคะแต่ไม่มีผักไทยนะคะจะเป็นเป็นผักฝรั่งซะส่วนมากแล้วก็กินตามเท่าที่เรามีนะคะ Kann ich hinsetzen? Besser nicht weg.